พี่มาสามคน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 
โอ้โห เข้ามาในเกมก็ต้องเปย์เลยนะเนี่ย 90 Robux นะคะ เพื่อที่จะเอานี่เลย เจ้าบลูนั่นเองนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะคะ ใน map Chair Racing นั่นเองอะ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแข่งเก้าอี้กันนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเวลาเลือกเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะคะ ฉันจะเอาอะไรดีอ่ะ เป็ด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 กับกาบดีกว่า นี่ เอาไงอะ <laughs> เดี๋ยวอ๋อเขาให้นั่งเหรอ โอเค ตอนนี้เราได้เป็ดกับกาบมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าบลูนะคะ ไปแข่งขันกับเพื่อนดีกว่า ตอนนี้ยังไม่มีใครได้ที่หนึ่งเลยทุกคน โอเค เป็ดของฉันสวยมากอะ <laughs> จะแช่เป็ดอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนก็ได้ที่หนึ่งหรอก โอ้โห ไปกันดีกว่า บรึ้น วู้สุดยอดไปเลย โอ้โห สูงเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคน ว้าว หวังว่าฉันคงจะไม่ตกแมปนะ
ไม่นะ
<laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเตะทำไมเนี่ย ปลิวเลยอะ เราไม่ได้ที่ไหนเลยนะคะทุกคน
นี่นายกากมากเลยนะเจ้าเป็ด ปรูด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 
นายจะแข่งขันไปด้วยแล้วก็อึไปด้วยไม่ได้นะเจ้าบลู <laughs> ตอนนี้เจ้าบลูของเรานะคะ ลากโถส้วมออกมาด้วยทุกคน โอ้โห โอ้ไม่ แมปต่อไปของเราก็คือการแข่งขันใน Black Room เหรอเนี่ย โอเค ไปกันเลยทุกคนรึ้น ฉันจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยโห มันมาแล้วอ๋อ ไม่นะ โดนเหรอ เอาไหมเอาไหม <laughs> ทางตันมาทำไมเนี่ยเพื่อน ไม่น่าตามเพื่อน โอ้โห โดนอีกแล้ว ไม่น่าตามเพื่อนเลยโห มันดุกดิกดุกดิกด้านหน้าของเราอยู่นะคะเนี่ย เฮ้ย ไม่ผ่าน เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน มีทางนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวลองทางใหม่ได้ทางนั้นรู้สึกจะไปไม่ได้นะ <laughs> ทางตันอีกแล้ว สงสัยเราจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วนะคะเนี่ย โอ้ยที่หนึ่งฉันไม่ได้แล้วขอแค่ผ่านก็พอ เฮ้ย นายจะมาเฝ้าประตูแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> เขาเฝ้ารูลงอ่ะทุกคน เอาไงดีอ่ะ ฉันจะไปยังไงดีล่ะเนี่ย ถ้านายไม่ออกอ่ะ
ออกไปเถอะ ออกไป ฉันไม่มีวันออกหรอก นายจะต้องไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่านจริงด้วยทุกคน โอ้ย นี่นายเป็นผีสิงประตูหรือยังไงเนี่ย
ถอยได้ไหมอ่ะ ฉันขอกระดึบกระดึบไป
ไปได้ไหม
ฉันบอกไม่ออกไง
อู้ได้ เรียบร้อยผ่านแล้วที่ไหนเนี่ย ไม่นะ โถส้วมไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ กากเหมือนเดิมอ่ะ หรือเราเล่นกากกันแน่เนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองเปลี่ยนเป็นโซฟากันดูบ้างนะคะ
เอาไปเลยเจ้าบลู โซฟาเนี่ยทำจากหนังไก่นะ นั่งแล้วนุ่มก้นด้วยบรรเทาการปวดตูดอ่ะ มันสามารถช่วยให้นายสบายตัวนำมาสู่ชัยชนะได้อ่ะ รับประกันอ่ะ ใช้วันนี้พรุ่งนี้พัง
<laughs> โอเค ฉันจะใช้วันนี้ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็พังแล้ว เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะได้ชัยชนะอย่างที่คนโฆษณาขายเขาบอกไหมอ่ะ
โซฟาตัวเนี้ยฉันจะต้องได้รับชัยชนะใช่ไหมอ่ะ เพราะว่านั่งแล้วนุ่มตูด
<laughs> โอเค เฮ้ย แต่ว่าเส้นชัยอยู่ด้านหน้าใช่ป่ะ เฮ้ย ถึงแล้วนี่ ว้าว โอ้โห เรียบร้อย เราได้ที่3ทุกคน โอ้โห แสดงว่าสิ่งที่นายโฆษณาเนี่ยไม่เกินจริงนะ <laughs> ได้กับเขาเฉยเลยอะ มาคราวนี้มีเพื่อนๆนั่งมาด้วยนะทุกคน เขาบอกว่าเขาชอบกล้วยกันมากๆเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมด่านมันเปลี่ยนนะเนี่ย <laughs> อยากได้ด่านเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเพื่อนไปด้วยนะคะ ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวรอเวลา เพื่อนของเราอยากนั่งกล้วยด้วยเราก็เลยให้เขานั่งมาด้วยนะคะทุกคน วันนี้มันยังเป็นกล้วยหอมอยู่นั่นเองอะแต่ถ้าพรุ่งนี้มันจะกลายเป็นกล้วยชุบแป้งทอดทันทีอะเพราะว่ามันน่ากินมากๆเลย
<laughs>
โอ้ เพื่อน เพื่อนนั่งเก้าอี้ทำไมแซงเร็วแบบนี้เนี่ย ดูดิ ไปไวมากๆเลยอะ โอ้โห ตอนนี้ฉันแซงแล้วนะเก้าอี้ โอเค โอเค กล้วยนายยังใช้ได้อยู่นะ ซื้อมาตั้ง90 Robux <laughs> หน้ากากของเก้าอี้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงละ โอเค โอ้ นั่งดีๆนะเพื่อนนะ ฉันจะพานายเข้าเส้นชัยได้เลย วู้ โอเค ต้องหลบสิ่งกีดขวางพวกนี้ด้วย เอ้ย อย่า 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 ชึบ
กล้วยของนายเนี่ยสุดยอดไปเลยฉันชอบมันไวมากแต่รู้สึกว่าเก้าอี้จะแซงพวกเราแล้วนะ
<laughs> ฉันจะขายกล้วยทิ้งตอนนี้ล่ะ เก้าอี้แซงไปแล้วเนี่ย เอา ทำไมไม่ได้ตำแหน่งอ่ะ โอ้ ดูดิ โอ้โห คนที่เป็นเก้าอี้นะคะ ได้ที่3นั่นเองอ่ะ เฮ้ย ฉันว่าฉันต้องทิ้งกล้วย90 Robux แล้วล่ะนะ
<laughs>
มันทำให้ฉันไม่ชนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องหาของอย่างอื่นแล้วนะคะ เฮ้ย นี่ไงเก้าอี้สนาม เอาล่ะเพื่อนนายเอากล้วยฉันไปขี่เลยนะ
ตามสบายตามสบายอ่ะ90 Robux ใช้ไปเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเก้าอี้สนามแทนนะคะ
ขี่เลยเพื่อนขี่เลยอ่ะนายขี่ไปถึงขอนแก่นอุดรก็ได้นะ
<laughs> ไม่อยากไปเลยก็ไปแถวนู้นก็ได้อะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามาเลือกแบบใหม่กันดีกว่า โอ้โห ดูสิ โคตรเท่อะเท่มากๆเลยเจ้าบลู มีกันแดดด้วยนะเนี่ย เอาล่ะ นี่ขอนี้ขอนี้ ว้าว ดูสิทุกคน เหมาะกับเจ้าบลูมากๆเลย นั่นก็คือสีเรนโบว์
เอ้าเจ้าเป็ด ฉันไม่ใช่เป็ดนะ ฉันคือห่านทองคำ
นายคือเป็ดไม่ใช่หรอ
ก็บอกว่าไม่ใช่เป็ดไงฉันคือห่านทองคำ
มันเหมือนห่านตรงไหนเนี่ย เป็ดชัดๆ
บอกว่าห่านก็ห่านเอ้า
<laughs> กลายเป็นห่านซะงั้น โอเค นายคือห่านก็แล้วกันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกับเจ้าห่านก็แล้วกันนะคะทุกคน เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห ไวมากเจ้าห่าน ตัวมันเล็กหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไปไวแบบเนี้ย เฮ้ย เอารอด้วยทุกคน <laughs> สงสัยที่หนึ่งคงลิบหลี่แล้วล่ะทุกคน โอ้ มาตกอีก โอ้โห ให้มันได้แบบนี้สิ แล้วที่หนึ่งของฉันล่ะ ลิบหลี่พอดีอ่ะ เพื่อนหายไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยไม่เห็นแม้แต่กระทั่งเงาอ่ะทุกคน โอเค คราวนี้ฉัน <laughs> ทำไมต้องหมุนไปหมุนมาด้วยนะ <laughs> โอเค อู้ไม่เอาหน้าพักพวก อย่าหล่นลงไปสิ โอเค จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหม เลขตัวเดียวเนี่ย ทำไมไม่เห็นใครสักคนเลยอ่ะ หวังว่าเพื่อนคงจะตกตายนะ <laughs> เอ้ย บรึนบรึน มาแล้ว มาแล้ว นี่ ไวแบบนี้ ไวแบบนี้ ฉันจะต้องได้ไหมเนี่ย เลขตัวเดียวอ่ะ ขอที่ไหนก็ได้นะทุกคน อย่าที่โหลก็พอ โอเค ไปเลย ไปเลย บรึนบรึน โอ้โห ทางสวยมากเลยนะทุกคนดูดิ ว้าว ห้ามตก ห้ามตก <laughs> ห้ามตกเด็ดขาด เอ้ย เส้นชัยมาแล้ว วู้ฮู้ ว้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเราได้ที่หนึ่งอะทุกคน โอ้ สุดยอดไปเลย ฉันชอบนายมากเลยนะเจ้าร่ม ดูดิ เราได้ที่หนึ่งเฉยเลยอะ
พี่มาสามคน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 
<laughs> มันมีเพลงนี้ด้วยเหรอเนี่ย มันมีแต่
มาสี่คนไม่ใช่เหรอก็ตอนนี้มันมีสามนี่นะ
โอเค ตอนนี้เจ้าบลูของเรานะคะ กลายเป็นกาฝาก ไปขอติดโซฟากับเพื่อนแล้วอะ
ทำไมนายไม่ซื้อเองอะ
ช่วงนี้ซับจาง <laughs> หมด 90 Robux ไปหลายรอบแล้ว โอเค ไปกันต่อดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวดูสิว่าไปกับเพื่อนรอบเนี้ยเจ้าบลูจะชนะไหมนะคะ ฉันเป็นกาฝากขนาดเนี้ย หวังว่าพวกนายคงจะไม่หนักนะ โอเค ตอนนี้มันมีลิงที่อยู่ด้านบนนะคะ โยนพวกลูกก้อนหินลงมานั่นเองอะ เราจะต้องหลบ โอเค ตอนนี้มากัน3คนโดนทุกดอกเลยทุกคน <laughs> หลบไปมุมไหนก็โดนอ่ะ เนี่ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้วอีกนิดเดียว เฮ้ย เรียบร้อย สุดยอดผ่านแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไม1 2 3 มันไม่มีเราอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้มันพี่มา3คนไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมเข้าเส้นชัย2คนอ่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว ฉันรับไม่ได้ รับไม่ได้
เราเข้าเส้นชัยเฉยเลย
เป็นไปได้ไงเนี่ย มันต้อง แบบต้องแหลกแน่ๆเลยทุกคน <laughs>